สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรนะครับสำหรับวันนี้เจอกันบ่อยนะครับเนื่องจากเป็นวันแรกที่ทาง กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับ และก็ที่สำคัญในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้เตรียมรับมือเก็บของขึ้นที่สูงด่วนนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ มีสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงหรือว่า มีบ้านเรือนที่ไม่แข็งแรงก็ซ่อมแซมนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่หรือที่โล่งแจ้งระวังลูกเห็บตกแล้วก็ ฟ้าผ่านะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาอัปเดตข้อมูลในช่วงบ่ายถึงค่ำย้ำว่าลักษณะพายุจะเกิดขึ้นเยอะในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมาแจ้งเตือนในรอบบ่ายก่อนอื่นไปดูจังหวัดนะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนเป็นพื้นที่เสี่ยงวันนี้สีแดงหลายจังหวัดนะครับแล้วก็สีเหลืองครอบคลุมโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมดแล้วก็ภาคตะวันออก ในส่วนของสีแดงประกอบไปด้วยสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษ นครนายกปราจีนบุรีสระแก้ว ในขณะที่สีเหลืองนี่ครอบคลุมหลายจังหวัดนะครับประกอบไปด้วยจังหวัดตราดจันทบุรีระยองชลบุรีฉะเชิงเทรา แล้วก็ทางด้าน นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ มหาสารคามขอนแก่นชัยภูมิเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายแล้วก็บึงกาฬนะครับ ครอบคลุมในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมดนอกจากนั้นภาคเหนือพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์นะครับ ภาคกลางนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีนี่คือที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือน วันนี้นะครับแล้วก็ถ้าดูในส่วนของกลุ่ม เมฆฝนในช่วงรอบบ่ายนี้ตอนนี้ตอนเช้าอาจจะยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตอนนี้ กำลังค่อยๆทยอยก่อตัวขึ้นนะครับ ที่สำคัญจับตาดูในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้เตรียมรับมือเดี๋ยวพาไปดู โมเดลในส่วนของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรป ซึ่งก็ เป็นวันแรกนะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนแล้วก็ในช่วงบ่ายช่วงเที่ยงนะครับช่วงบ่ายต้นๆบ่ายโมงบ่ายสองที่ผ่านมาเริ่มมีก่อตัวนะครับอำเภอคำม่วงกาฬสินธุ์นี่พายุฤดูร้อนแรงเลยนะครับ อำเภอกุดบากสกลนครอำเภอภูพานอำเภอสามชัยกาฬสินธุ์อำเภอหนองกรุงศรีอำเภอยางตลาด แล้วก็กันทรวิชัยมหาสารคามกำลังก่อตัวขึ้นนะครับอำเภอเมืองมหาสารคามอำเภอกุดรัง มหาสารคามนะครับกันทรลมศรีสะเกษยางชุมน้อย แล้วก็อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษห้วยทับทัน อำเภอศรีขอรภูมิสุรินทร์นะครับอำเภอรัตนบุรีสุรินทร์เมืองอำนาจเจริญปทุมราชวงศา อีกชุดหนึ่งอยู่สีคิ้วโคราชนะครับอำเภอสูงเนินอำเภอปากช่องโคราชบางส่วน ตรงนี้ถือว่าเป็นกลุ่มฝนชุดแรกแนวหน้านะครับที่นำมาแล้วก็ บ่ายถึงค่ำโดยเฉพาะบ่ายแก่ๆน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นก็เตรียมรับมือในส่วนของกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองชุดนี้นะครับ ส่วนทางด้านภาคกลางก็ยังไม่คอมยังไม่ก่อตัวขึ้นนะครับต้องรอดูในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้หลายพื้นที่ จะเริ่มก่อตัวขึ้น เพราะฉะนั้นก็เป็น โดยเฉพาะช่วงบ่ายถึงค่ำนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตข้อมูลกันนะครับเดี๋ยวมาไล่ดูกัน ตรงนี้เป็นโมเดลในช่วงประมาณ สิบห้าถึงสิบเก้านาฬิกาวันนี้นะครับพื้นที่ไหนบ้าง ที่เตรียมรับพายุฤดูร้อนนะครับในช่วงบ่ายตรงนี้ จังหวัดมุกดาหารนะครับจุดนี้เตรียมรับมือนะครับ มุกดาหารแถวอำเภอ ชานุมานอำนาจเจริญด้วยนะครับรอยต่อระหว่างมุกดาหารกับอำนาจเจริญนิคมคำสร้อย แล้วก็ทางด้านจุดนี้นะครับ อำเภอดอนตาลอำเภอเมืองมุกดาหารนิคมคำสร้อยแล้วก็ต่อมาศรีเมืองใหม่นะครับ อำนาจเจริญนะครับศรีเมืองใหม่ตรงจุดนี้ระวังนะครับอำเภอโพไซนี่นะครับโซนนี้ เรียบชายแม่น้ำโขงเขมราชนะครับอำนาจเจริญ ไล่มาชานุมานครับอำนาจเจริญดอนตาลอุบลราชธานี ขออภัยนะครับดอนดอนตาลมุกดาหารนิคมคำสร้อย อำเภอเมืองมุกดาหารนะครับคำชะอี โซนนี้ มีโอกาสที่จะเจอ พายุฤดูร้อนครับเลิงนกทานะครับเสนางนิคม เมืองอำนาจเจริญนะครับ นี่คือจุดนี้นะครับจุดที่มีโอกาสจะเกิดพายุฤดูร้อนป่าติ้วนะครับยโสธร แล้วก็ทางด้าน ฝั่งนี้จะเป็นกุดชุมนะครับกุดชุมป่าติ้ว ฝั่งนี้จะมาเรื่อยๆนะครับ ยโสธรเมืองยโสธรนะครับมีโอกาสเจอฝนพนมไพรร้อยเอ็ด รอยต่อระหว่างยโสธรกับร้อยเอ็ดคำเขื่อนแก้วนะครับ นี่คือเป็นจุดนะครับที่มีโอกาสที่จะเจอพายุฤดูร้อนโซนนี้ทรายมูลเสรภูมิ ของร้อยเอ็ดนะครับตรงนี้ โพนทองร้อยเอ็ดนี่คือในช่วง สิบห้านาฬิกานะครับตามคาดการณ์ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น จังหวัดสระแก้วเนี่ยนะครับสระแก้ววัฒนานคร เขาชะกัน แล้วก็ตาพระยาครับโนนดินแดงเสริงสางโคราชคอนบุรีประคำละหารทรายนางรองบ้านกรวด พลับพลาชัยนะครับ เตรียมรับมือในส่วนของพายุฤดูร้อนชุดใหญ่โป่งน้ำร้อน สอยดาว ท่าใหม่จันทบุรีอำเภอขลุงแหลมสิงห์เขาสมิงตราดแดนชุมพรแหลมงอบนะครับ ก็เป็นจุดที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้นะครับโดยเฉพาะบ่ายแก่ๆโซนอีสานตะวันออกตรงนี้รอยต่อระหว่างมุกดาหาร อำนาจเจริญแล้วก็ยโสธรนะครับเลียบแม่น้ำโขงไปเนี่ย เข้ามาด้านในนะครับ อาจจะมาช้านิดนึงในส่วนของพายุฤดูร้อนรอบนี้แต่ว่าก็มานะครับแล้วก็ทางด้านภาคใต้นะครับมีโอกาสเจอกลุ่มฝนฟ้าคะนองนะครับเขาพนมกระบี่พังงาพระแสงฉวางทุ่งสงนะครับสิเกา ตรังย่านตาขาวควนโดนสตูล สะเดานาทวี หาดใหญ่ จะนะนะครับควนเนียงบางแก้วพัทลุงชะอวด ทุ่งสงฉวางท่าสารานะครับ เป็นโซนที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองครับยะลาสะบ้าย้อยนาทวี นราธิวาสปัตตานีนะครับ ตรงนี้มีโอกาสเกิดพายุฤดูร้อนครับพายุฝนฟ้าคะนองแล้วก็ ลมกระโชกแรงโดยเฉพาะส่วนทางด้านอีสานตอนนี้ สิบห้านาฬิกานะครับ พอช่วง สิบหกนาฬิกาเดี๋ยวเราไล่ดูเป็นรายชั่วโมงไปเลยนะครับ สิบหกนาฬิกา จังหวัดมุกดาหารครับตรงนี้ มุกดาหารโซนนี่เดี๋ยวดูจังหวัดนะครับนิคมคำสร้อย อำเภอเมืองมุกดาหารนะครับ คำชะอีบางส่วนแล้วก็ ข้ามมาเลืองนกทายโสธรนะครับ ชานุมานอำนาจเจริญดอนตาลมุกดาหาร เสนางนิคม ปทุมราชวงศาเขมราชนะครับโซนนี้ แล้วก็โพไซกุดข้าวปุ้นนะครับยโสธร เลียบตามโขงมานี่นะครับมีโอกาสเกิดตระการพืชผลพนาอำเภอลืออำนาจ อำเภอเมืองอำนาจเจริญนะครับอำเภอป่าติ้วยโสธร กุดชุม เลิงนกทานะครับโซนนี้มีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะพายุฤดูร้อนอาจสามารถ พนมไพรร้อยเอ็ดตรงนี้เข้ามาที่ร้อยเอ็ดแล้วนะครับโพนทรายมหาชนะชัย นี่คือจุดนะครับที่เป็นจุดที่มีโอกาสจะเกิด พายุฤดูร้อนนะครับ ตรงนี้ สิบหกนาฬิกา แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นละหารทรายบ้านกรวดนางรองคอนบุรีโชคชัยสีคิ้ว สระแก้ว วัฒนานครหนองว่าคลองหาดสอยดาว ป่องโป่งน้ำร้อนนะครับจันทบุรีขลุงตราด แดนชุมพรนะครับ แดนชุมพรจันทบุรีขลุงตราดแหลมงอบ นี่คือในช่วง ประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับ สิบหกนาฬิกาแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น คุระบุรีตะกั่วป่าพังงาภูเก็ตกระบี่เขาพนม พระแสงนะครับ ฉวางบ้านนาสาร หาดยาวนะครับทรายขาวสีเกรา กันตรังนะครับ แล้วก็ ควนโดนนะครับสตูล สตูลยะลานราธิวาสนะครับภาคใต้มีฝนนะครับโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอันดามันวันนี้ฝนเยอะนะครับ ฝนเยอะไม่น้อยกว่าโซนอีสานเลยอีสานเจอพายุฤดูร้อนนะครับส่วนภาคใต้นี่ฝนฟ้าคะนองนะครับ แล้วก็พอช่วง สิบเจ็ดนาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกาก็เป็นโซนนี้ จังหวัดมุกดาหารนี่นะครับมุกดาหารนิคมคำสร้อยดอนตาลทรายมูลเสรภูมิป่าติ้ว อำนาจเจริญคำเขื่อนแก้ว แล้วก็ทางด้านศรีเมืองใหม่นะครับศรีเมืองใหม่ เขมราช พนานะครับ อุบลราชธานีนะครับอำเภอเมืองอุบลจุดนี้นะครับจุดที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนหนักนะครับตรงจุดนี้ศรีเมืองใหม่ตระการพืชผลนะครับพนา อำเภอนะครับกุดข้าวปุ้น โพไซ ปทุมราชวงศานะครับเขมราช วันนี้ต้องเตรียมรับมือในส่วนของพายุฤดูร้อนนะครับศรีเมืองใหม่ โขงเจียมด้วยนะครับฝั่งนี้พิมูลมังสาหารตาลสุมนะครับ เมืองอุบลราชธานี ฝั่งนี้จะเป็นเขื่อนในอุบลนะครับม่วงสามสิบ คำเขื่อนแก้ว มหาชนะชัยค้อวังนะครับ ยางชุมน้อย ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับก็หลายพื้นที่นะครับ ในส่วนของทางด้านโซน ภาคอีสานตอนล่างนะครับก็จะเป็นสระแก้วคอนบุรี สอยดาว ฝั่งนี้จะเป็นสุราษฎร์ธานีนะครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชกระบี่ภูเก็ต สิเกาตรังย่านตาขาว ควนโดนหาดใหญ่นะครับนาทวีชนะ สบาย้อยยะลาลือเสาะนราธิวาสนะครับ ตะกั่วป่าคุระบุรี นี่คือโซนที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะอีสานนี่พายุฤดูร้อนส่วนภาคใต้นี่พายุฝนฟ้าคะนองนะครับ ในช่วงบ่ายถึงค่ำโดยเฉพาะบ่ายแก่ๆนะครับตรงนี้หัวค่ำประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา แล้วก็พอมาดู ช่วง สิบแปดนาฬิกานะครับ สิบแปดนาฬิกาก็กระจายตัวมาด้านในมากขึ้นนะครับตรงนี้ศรีเมืองใหม่นะครับ อำเภอศรีเมืองใหม่ เดี๋ยวดูจุดตรงนี้นะครับสีเข้มๆนี้ ศรีเมืองใหม่นะครับแล้วก็ทางด้าน ตระการพืชผลนะครับโซนนี้ ก็มีโอกาสจะเจอพายุฤดูร้อนนะครับตาลสุม เขมราชนะครับโซนจุดนี้ สีเข้มนี้นะครับ เขมราชตาลสุ่มแล้วก็ทางด้าน ปทุมราชวงศาอำนาจเจริญนะครับน้ำปลีกลืออำนาจ อำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับยโสธรทรายมูลกุดชุม เลิงนกทานะครับมีโอกาสที่จะเกิดพายุ นองลมกระโชกแรงแล้วก็ สตึกบุรีรัมย์นะครับสนมบึงบูรศรีขอรภูมิปรางกู่ เมืองสุรินทร์กระสังคูเมืองประทายพิมายโนนสูง พยัคฆภูมิพิสัยนะครับ วาปีประทุมร้อยเอ็ดมหาสารคามกุดรัง ขอนแก่นนะครับ กาฬสินธุ์นามน อุดรธานีนะครับหัวค่ำมีลุ้นในส่วนของกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ แล้วก็ทางด้านบ้านกรวดละหารทรายตาพยาวัฒนานครสระแก้ว หนองว่าโป่งน้ำร้อนจันทบุรีขลุงตราด ปราจีนบุรีสีคิ้วนะครับโนนสูง อุดรธานีโซนนี้นะครับมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองตรงนี้ สิบแปดนาฬิกา ส่วนภาคใต้ภูเก็ตพังงากระบี่ เขาพนมนะครับสิเกาตรัง ย่านตาขาวทุ่งสงฉวางพระแสงบ้านนาสารสิชนท่าศาลา นครศรีธรรมราช ควนเนียงควนโดนสะเดานาทวีจนะ สะบ้าย้อยยะลาลือเสาะ สุไหงโกลกนะครับ มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับเฝ้าระวังในส่วนของ ฝนตกหนักนะครับโซนภาคใต้อาจจะไม่มีลมแรงในรูปแบบของพายุฤดูร้อนครับแต่มีฝนหนักต่อเนื่องส่วนภาค อีสานนี่ระวังพายุฤดูร้อนนะพอช่วงสิบ สิบเก้านาฬิกา ก็ยังมีหลายพื้นที่นะครับ สิบเก้านาฬิกานี้ สตึกนะครับสตึกคูเมืองสนมพยัคฆภูมิวิสัยนาเชือก วาปีปทุมกุดรังบ้านไผ่มหาสารคามเมืองร้อยเอ็ดเมืองมหาสารคามเสรภูมิ เมืองกาฬสินธุ์เมืองขอนแก่น แล้วก็ทางด้านอุดรธานี ฝั่งนี้จะเป็นมุกดาหารนะครับนิคมคำสร้อยดอนตาลอำเภอเมืองมุกดาหาร อำเภอชานุมานนะครับ แล้วก็ทางด้านเมืองอุบลราชธานีสำโรง เดชอุดม โขงเจียมเข ปรางกลู่นะครับขุขันตรงนี้ศรีสะเกษสังขะศรีขอรภูมิสุรินทร์เมืองสุรินทร์นะครับ แล้วก็ละหารทรายบ้านกรวดตาพญา นี่คือมีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนนะครับขอนแก่นแล้วก็อาจจะขึ้นไปถึงอุดรธานีบางส่วนนะครับ ตรงนี้ช่วง สิบเก้านาฬิกา แล้วก็ทางด้านภาคตะวันออกภูเก็ตพังงากระบี่ คุระบุรีตะกั่วป่าสุราษฎร์ธานีบ้านนาสารตรัง สงขลาปัตตานียะลานราธิวาส ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนนะครับพายุฝนฟ้าคะนอง แล้วก็ลมกระโชกแรงนะครับ ตรงนี้ช่วง สิบเก้านาฬิกา พอช่วง ยี่สิบนาฬิกานะครับ ยี่สิบนาฬิกาก็ยังคงมีโซนจุดนี้นะผ่านฝั่งอีสาน นาเชือกวาปีปทุมกุดรังบ้านไผ่เมืองสารคามเมืองขอนแก่น เมืองกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็มาพยัคฆภูมิพิสัยประทาย คูเมืองสตึกบุรีรัมย์นางรองพระพลาชัยปราสาทสังขละ สุรินทร์สิขรภูมิปางกู่ภูสิงห์ไผ่บึงพายุเบญจรักษ์กันทรลักษ์บ้านกรวด ละหารทรายคอนบุรี สระแก้ววัฒนานครนะครับ ที่มีโอกาสจะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับตรงนี้ ยี่สิบนาฬิกา พอช่วง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ยี่สิบสองนาฬิกาก็มีบางจุดนะครับโซนนี้เดี๋ยวช่วงหัวค่ำจะมาอัปเดตในส่วนของพื้นที่ที่มีพายุฤดูร้อนสดนะครับ นางรองบุรีรัมย์พลับพลาชัยบุรีรัมย์คูเมืองสตึก ปราสาทนะครับโนนสูงพิมายแล้วก็ ทางด้านฝั่งนี้นะครับจังหวัดเลย บางส่วนนะครับเป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมในช่วงบ่ายวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ